ลุงใจดีมากครับ ลุงขาย6ลูก20มานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ขายอย่างนี้ตลอด
ขายอย่างนี้ตลอดนะ
ฟังไม่หมด
นะครับ เรื่องของการ มาทำบุญนะครับ ผมอยากจะ ชี้นำชี้แนะอย่างหนึ่งนะครับ การมาทำบุญหรือการไปวัดเนี่ยนะครับ หรือว่าการไปสถานที่ต่างๆที่รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกสงบจิตสงบใจ หรือได้บุญได้กุศลเนี่ยนะฮะผมอยากจะแนะนำในส่วนที่ในเรื่องของจิตใจเรามากกว่านะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราสบายใจ ถ้าเรารู้สึกว่า วันนี้เรามีความสุขวันนี้เรามีความเบิกบานยินดีนะครับ การไปทำบุญช่วงนั้นดีที่สุดนะครับ แต่จะไม่แนะนำในส่วนที่ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจ ชีวิตคุณกำลังมีปัญหานะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังต้องแก้ไขปัญหา ช่วงนี้ไม่ควรไปวัดนะครับ ช่วงที่คุณมีความทุกข์หรือ มีภารกิจอื่นที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ คุณไม่ควรไปวัดช่วงนี้ คุณควรจะใช้สติ นะครับ ใช้สติเพื่อที่ จะได้แก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงนั้นก่อน เพราะถ้าหากคุณเอาเวลาช่วงนั้น ไปวัดเนี่ย โอเค ส่วนหนึ่งมันอาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับ เพราะนั้น ก็อยากจะชี้นำแบบนี้นะครับ ว่าถ้าคุณ ไม่มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจ คุณสบายใจ คุณเบิกบานดี คุณไปทำบุญช่วงนั้นคุณจะแฮปปี้ที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปวัดไหนแดดร้อนขนาดไหน คุณจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์นะครับ เหมือนที่ผมไปในหลาย ๆ วัดนะครับ ก็อยากให้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับผม ทุกข์ใจไม่ต้องไปวัด มีปัญหาชีวิตไม่ต้องไปวัดนะครับ ไม่ต้องไปทำบุญ มันควรจะต้องแยกแยะนะครับ ว่าคุณควรจะแก้ไขปัญหาชีวิตคุณก่อน หรือคุณควรจะไปทำบุญเพื่อความสบายใจ แล้วปัญหานั้นไม่ได้ถูกแก้นะครับ ก็ ลองไปพิจารณา ปรับกันดูนะครับ เรื่องของความรู้สึก เรื่องของการ จะทำบุญทำกุศลนะครับ การทำบุญเป็นเรื่องดีครับ เจตนาที่จะทำบุญเป็นเรื่องดี แต่ว่า บางทีบางครั้ง เราต้องแก้ปัญหาชีวิตเราก่อนนะครับ เราต้องแก้ปัญหาในส่วนที่มันจำเป็นที่สุดก่อน นะครับ ก่อนที่จะไปทำบุญแล้วให้รู้สึกสบายใจ สบายใจแล้วกลับมาปัญหาไม่ถูกแก้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผม ครับผมเมื่อกี้ก็ ไป กราบด้านนอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพา เข้าไปชมด้านในนะฮะมีด้านในที่เป็น ศาลากลางน้ำด้วยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ที่นี่เรียกว่า วัดสิงห์คูยางนะครับผม ก็อยู่ที่โคกสำโรงครับลพบุรีเมื่อกี้มา กราบท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับแล้วก็พ่อปู่นาคราชภุชงค์นะฮะ ที่ได้เห็นกันไปแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะพาไปด้านในครับ มีศาลากลางน้ำ นะครับ คือ ถ้าคนไม่เคยมาวัดนี้เนี่ย จะรู้สึกว่า เอ๊ะ พื้นที่วัดเนี่ยมัน เหมือนเล็กนิดเดียวเนาะตั้งแต่เข้ามานะ แล้วก็แต่พอเข้ามาด้านในเนี่ยพอรู้สึกว่าจะเดินเข้ามาตรงศาลากลางน้ำเนี่ย รู้สึกว่าบริเวณนี้มันไกลนะครับพื้นที่วัดนี่เยอะมากนะจริงๆพื้นที่วัดเยอะมากครับคือสามารถขับรถเข้ามาด้านในได้นะแต่ถ้าเข้ามาจากด้านนอกเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับวัดเนี่ยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆนี่ผมอยากให้ดูนะบรรยากาศข้างนอกตอนนี้นะครับ ดูพื้นที่บริเวณวัดกว้างมากนะครับทุกคน
ให้อาหารปลาได้
แล้วก็ใช่มีให้อาหารปลาได้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถก่อนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเรามาทำบุญนะฮะวันนี้ โอเคครับผม เนี่ยก็เป็นบริเวณด้านในนะฮะที่เป็น บึงก็เรียกว่าบึงหรือเปล่าเหมือนเป็นบึงเลยเนาะลองดู
สระน้ำ
ให้อาหารปลาได้ครับ ปลาเยอะแยะเลยปลาเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นซุ้มสะพานที่เดินไปตรง ศาลากลางน้ำนะครับเดี๋ยว บรรยากาศดีนั่งเล่นได้ที่ผมมานี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ศาลากลางน้ำวัดสิงห์คูยางนะครับผม โหบรรยากาศ ร่มเย็นดีนะฮะร่มเย็นดีแตกต่างจากหลายๆวัดที่ผมไปนะครับ จะรู้สึกว่าเป็นบริเวณพื้นที่โดยรอบวัดเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นบึงซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ มีนี่มัจฉาด้วยนะครับนี่ สวยงามครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นวังมัจฉาจริงๆเพราะว่าปลาเยอะมากครับแล้วก็บึงใหญ่มากครับทุกคน โหเนี่ยเขตขอบเขตบริเวณวัดนี่กว้างมากเลยนะครับ ผมเข้ามาตอนแรกเนี่ยนึกว่าวัดแบบวัดเล็กๆนะ จริงๆไม่เล็กเลยนะครับ นี่ก็พ่อปู่นาคราชนะฮะเป็นสององค์ที่อยู่ตรง ทางเข้าตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะงานที่แบบว่าดูอ่อนช้อยนะสวยดีครับผม ตอนนี้มีคนไปเอาอาหารปลาอยู่นะเดี๋ยวรอให้อาหารปลาสักครู่นะ แล้วก็มี กังหันน้ำนะครับเพิ่มออกซิเจน ถ้ามองในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นปลาหรือเปล่านะครับแต่ว่ามองได้ด้วยตาตอนนี้คือปลาเยอะมากนะเนี่ยมีทุกที่นะครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะครับผม นี่นะครับเราได้อาหารปลามาแล้วเดี๋ยวเราไปให้ข้างในดีกว่าร่มๆนะ มาให้อาหารปลานะครับผม ผมเรียกว่าที่นี่ว่าเป็นวังมัจฉาแล้วกันนะเพราะเราจะเห็นมัจฉาอยู่ที่หัวเสานะ
Artlist.io.
มาเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันโอ้โหยังไม่ทันให้เลยนี่ โอ้โห เยอะมากคน
ชอบจังเลย โอ้ปลาตะเพียนด้วยนะไม่ค่อยเห็นนะวัดไหนมีตะเพียน
ใช่ใช่ปลาตะเพียนเยอะมาก แล้วเขาอยู่กับสวายด้วย
แข็งแรงอ่ะ
Music licensing reimagined.
ใช่กินกันให้เยอะๆโอ
ก็ข้อบุญกุศลนี้นะ
ให้ลูกค้ามารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้ม
โอ้โหกระเด็นมาเปียกหมดแล้ว
มารุมมาตุ้มมารุมมา
ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากอะทุกคน กระทะเบอร์20นี่ใส่ไม่ได้นะ
Artlist.io.
ปลาเยอะมาก
โอ้ปลาเยอะมาก
เอาเลยทุกคน
Music licensing reimagined.
โอ้ดีเลย
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปล้างมือกันด้วยนะ แต่ว่าน่าจะล้างง่ายแหละเพราะว่า <laughs> น้ำเยอะมากแล้วก็เขามีโอ่งน้ำตรงนี้ให้นะครับ ล้างมือได้ โอ้โห ปลาเขาตีน้ำตัวใหญ่มากเลยนะครับดูดิ บริเวณที่ให้อาหารปลาเมื่อกี้แบบเปียกไปหมดเลย <laughs> เปียกไปหมด
เฮ้ยแต่ที่นี่ดีอะนะ ที่นี่ดีน้ำเยอะปลาเยอะ
Artlist.io.
ใช่
แล้วปลาตะเพียนด้วยนะ
แล้วก็ไม่ร้อนนะ
เออไม่ร้อนเลย
ร้อนไหม รู้สึกว่า <laughs> ทุกวัดที่เราไปเนี่ยจะสังเกตว่าเราแบบว่าเหงื่อแตกกันทุกวัดเลยนะครับแต่มีวันเนี้ย ไม่มีเหงื่อนะอากาศสบาย
เฮ้ยแต่น้ำแบบดีเลยเนาะ
ๆ
มีการบำบัดน้ำด้วย
ดีเลย ใช่
ของเยอะมาก
ดูให้อาหารปลาใต้ต้นโพแม่
Music licensing reimagined.
บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่ก็เขาจะทำที่ด้านนอกไว้ให้แบบว่าเหมือนกับมาเช็คอินถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ
อุทยาน
อุทยาน มัจฉาเห็นไหมจริงๆด้วยนี่ผมยังไม่เห็นป้ายนี้นะแต่ผมเรียกว่าวังมัจฉาไปแล้ว
น่าจะทำใหม่
นี่ระบบเดียวกับวัดตรงท่าเลย ไอติมเหรอ
ไอ้กินวอฟเฟิลเขาไม่กินวอฟเฟิล
เอาแบบนี้เหรอ
ไม่ฉันจะอยากกินขนมปัง
เอาให้กินขนมปัง
เยอะจังอะลูก
Artlist.io.
พี่ตนร้านสำอาง
ครับผม
มีข้าวเหนียวไหมลุง เอาข้าวเหนียว ไม่เคยเจอโอ้โห ขนมปังมันจะนิ่มนะ บรรยากาศดีร้อนหน่อยๆนั่นเนี่ยไม่ร้อนหน่อยๆร้อนเยอะ
Music licensing reimagined.
กี่บาทเดี๋ยวก่อน
นมค่ะ
กี่บาทครับ
ป้าเอาอะไรป้าเอาช็อกโกแลตเลย
20 บาทนะ
อะไรก็ได้
โอเคของหนูเป็นนา
ดูนะครับ ไอติมที่วัดสิงห์คูยางนะครับ6 ลูก20 บาทนะทุกคนเยอะมากเลยดูดิ ลุงใจดีมากครับลุงขาย6 ลูก20มานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ขายอย่างนี้ตลอด
ขายอย่างนี้ตลอดนะ
ขนมปังนิ่มอ่ะ
โอเค
อร่อย
เยอะมากทุกคน
อันนี้เอาลูกชิดนะ
หนูแฟนหนูใส่ช็อกโกแลต
6 ลูกแถมมีเครื่องด้วยนะ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
มื้อเย็นหนู
ป่านนี้ยังไม่หมด
เยอะมาก อิ่มเลย อิ่มเลย
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวอยากให้สิ มันจะตัดต่อยาก
ไม่เห็นเป็นไร
Artlist.io.
ทักทายมันไอ
เมื่อกี้ฉันเจอน้องตัวหนึ่ง
ไม่
น้องน่าจะกินเยอะไปดูดิ
ทำไม <laughs> ท้องแผ่แล้ว
Music licensing reimagined.
ว้าย โอ้
เกือบไปแล้ว <laughs> ดูดิ
โห
น้องน่าจะกินเยอะเกินไปครับทุกคน
ไอ้นั่นปลานิลนั่นน่ะ
ฮะ
ปลานิล
ใช่แต่น้องกินเยอะเกิน
ว่ายไม่ไหว
น้องกินเยอะเกินหงายท้องเลย
เออ รอดไหม เขาจะ
รอดเขาไม่ตายหรอก
แต่เขา
แต่เขายังเขาเก็บทรงไม่อยู่ตอนนี้
โอ้นี่มันอิ่มจัดดูพุงดิ โอ้กินอะไรขนาดนั้นนะน้อง
รอดเขาไม่ตายหรอกแต่ว่าเขาเสียทรงตอนนี้เขากินเยอะเกินไป
โอ้โห
ไป นี่ผมให้ดูบริเวณวัดนะครับถ้ามองจากฝั่งนี้นะครับ ก็มีโบสถ์มีศาลานะครับค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่า ถ้าคือโอเควัดใหญ่จริงแต่ว่าถ้าเรามองเรื่องสถาปัตยกรรมอ่ะ น่าจะน้อยนะครับไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าวัดอะกว้างมากเนาะ ครับผมและข้างหลังผมนะครับก็คือพระพุทธลพบุรีนะครับผมจริงๆมีชื่อเต็มนะก็เส้นทางที่จะไปโคกสำโรงนะครับก็จะผ่านตรงนี้แล้วก็จะเห็นชัดเจนมากนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้จะพามาดูโดยรอบนะครับจะมีทางเดินแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับเรียงรายรอบๆพระพุทธรูปองค์ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวไปกราบพระกันครับผม ครับพระพุทธรูปที่เรียงรายบริเวณนี้นะครับก็ นอกจากที่จะ มีปางต่างๆแล้วนะครับนี่อันนี้ผมถือว่าดีมากนะครับเขาจะบอกว่าเป็นพระปางอะไรแล้วก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสแกน QR code แล้วก็อ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปางนั้นๆได้นะครับนี่
เราเดิน
เยอะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูรวมๆนะครับบริเวณนี้นะครับ
ยาวเลย
โอ้มีหลายปางเลยนะครับผม นี่นะครับ บริเวณหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับเป็น พระพุทธเจ้า ปางประสูตินะครับ แล้วก็มีดอกบัว นะครับ ด้านล่าง สวยงามมากเลยครับทุกคน ดอกบัวด้านล่างรายล้อม7ดอกนะครับ ก็ถ้าไม่นับฐานที่พระพุทธรูป ยืนอยู่ก็ จะนับได้7นะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไป ดูข้างในกันต่อครับ บริเวณศาลาโดยรอบที่เป็นพระพุทธรูปเรียงรายอยู่นะครับ บรรยากาศที่ผมมาตอนนี้ บ่าย 2:30 นาที ไม่ร้อนมากนะครับอากาศกำลังดีนะ รู้สึกว่าทางสถานที่ก็จะมีร่มไว้ให้ใช้บริการด้วยนะครับยังไงแล้วก็เมื่อเดินชมรอบๆเรียบร้อยแล้วก็นำมาเสียบเก็บไว้ที่เดิมได้นะครับผม จะสังเกตว่าจริงๆแล้วพระพุทธรูปเนี่ยนะครับหรือว่าปางของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายปางมากๆเลยนะครับในหลายๆอริยบทนะครับผม ในหลายๆปางที่หลายท่านเชื่อว่าน่าจะไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็ไม่สามารถจำได้หมดแน่ๆนะครับ ก็เหมือนว่าจะถูกรวบรวมไว้ที่นี่นะครับสวยงามทุกปางเลยนะฮะ นี่ ปางสดับพิณสามสาย แปลว่าปางนี้นะครับ กำลังฟังดนตรีอยู่ ที่เกิดจากพิณสามสายนะฮะ ก็คือลักษณะที่เห็นก็คือไพเราะจับใจนั่นเอง แม่ความหมายลึกซึ้งนะครับ แล้วก็นี่เป็นปางที่เราน่าจะเห็นกันบ่อยๆนะครับก็คือปางบำเพ็ญทุกกริยานะครับผม ก็ปางทรมานตนนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ปางนี้เราก็จะเห็นบ่อยนะครับ ปางตัดพระเมาลีนะครับ ก็เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงจะออกบวชนะครับ ก็ตัดมวยผมทิ้งไปเลย แล้วก็ปางสุดท้ายที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือปางอัญเชิญจุตินะครับ สวยงามมาก ปางอัญเชิญจุติน่าจะเกิดจาก พระพุทธเจ้าเดิมทีเป็นเทวดา ที่ เรียกว่ายังไงดี เป็นเทวดาที่ เขาเรียกว่าเครื่องทรงเนี่ยหมอง คือเรียกว่าหมดบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเครื่องทรงของเทวดาของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเครื่องทรงของเทวดาองค์เนี้ย เกิดความหมองคล้ำเกิดความแบบไม่สว่างไสวแล้ว น่าจะถูกอัญเชิญจุติเพราะเมื่อกี้เราจะเห็นเหมือนเป็นมงกุฎชฎาเป็นเทวดาใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนเป็นเทพเหมือนเป็นเทวดานะครับ คือปางอัญเชิญจุติหมายถึงว่าน่าจะเกิดจากเทวดาองค์นี้ถูกอัญเชิญไปจุติ ยังบนโลกมนุษย์นะครับเพื่อบำเพ็ญนะครับเพื่อบำเพ็ญเพื่อตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับประมาณนั้นนะเท่าที่ผมแบบประเมินด้วยตัวเองนะครับจากประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนรู้มาจากประวัติพระพุทธศาสนาที่เราเคยเรียนรู้กันมานะครับประมาณนั้น ก็หมดแล้วเนาะโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่นะฮะก็เส้นทางที่จะไปโคกสำโรงนะครับเส้นทางเส้นเดียวกับทางที่จะมาวัดเขาวงพระจันทร์เนาะใช่ไหม
ใช่ ไปไหน
ก็ เราก็ น่าจะต้องกลับกันแล้วแหละเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมีภารกิจอื่นอีกนะครับ เรื่องของการ มาทำบุญนะครับผมอยากจะ ชี้นำชี้แนะอย่างหนึ่งนะครับ การมาทำบุญหรือการไปวัดเนี่ยนะครับหรือว่าการไปสถานที่ต่างๆที่รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกสงบจิตสงบใจหรือได้บุญได้กุศลเนี่ยนะฮะผมอยากจะแนะนำในส่วนที่ในเรื่องของจิตใจเรามากกว่านะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราสบายใจถ้าเรารู้สึกว่า วันนี้เรามีความสุขวันนี้เรามีความเบิกบานยินดีนะครับ การไปทำบุญช่วงนั้นดีที่สุดนะครับ แต่จะไม่แนะนำในส่วนที่ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจ ชีวิตคุณกำลังมีปัญหานะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังต้องแก้ไขปัญหา ช่วงนี้ไม่ควรไปวัดนะครับ ช่วงที่คุณมีความทุกข์หรือ มีภารกิจอื่นที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆคุณไม่ควรไปวัดช่วงนี้คุณควรจะใช้สติ นะครับ ใช้สติเพื่อที่ จะได้แก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงนั้นก่อนเพราะถ้าหากคุณเอาเวลาช่วงนั้น ไปวัดเนี่ย โอเคส่วนหนึ่งมันอาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับเพราะนั้น ก็อยากจะชี้นำแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณ ไม่มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจ คุณสบายใจคุณเบิกบานดี คุณไปทำบุญช่วงนั้นคุณจะ happy ที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปวัดไหนแดดร้อนขนาดไหน คุณจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์นะครับ เหมือนที่ผมไปในหลาย ๆ วัดนะครับ ก็อยากให้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับ ผม ทุกข์ใจไม่ต้องไปวัด มีปัญหาชีวิตไม่ต้องไปวัดนะครับ ไม่ต้องไปทำบุญ มันควรจะต้องแยกแยะนะครับ ว่าคุณควรจะแก้ไขปัญหาชีวิตคุณก่อน หรือคุณควรจะไปทำบุญเพื่อความสบายใจ แล้วปัญหานั้นไม่ได้ถูกแก้นะครับ ก็ ลองไปพิจารณา ปรับกันดูนะครับ เรื่องของความรู้สึกเรื่องของการ จะทำบุญทำกุศลนะครับ การทำบุญเป็นเรื่องดีครับ เจตนาที่จะทำบุญเป็นเรื่องดี แต่ว่า บางทีบางครั้ง เราต้องแก้ปัญหาชีวิตเราก่อนนะครับ เราต้องแก้ปัญหาในส่วนที่มันจำเป็นที่สุดก่อน นะครับ ก่อนที่จะไปทำบุญแล้วให้รู้สึกสบายใจ สบายใจแล้วกลับมาปัญหาไม่ถูกแก้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผมก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ